แม่น้อยโพธิ์งาม วัย หกสิบหก ปีในงานแต่งลูกสาว หญิงรฐา หลังถูกแปลงโฉม เรียกได้ว่าก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับเมื่อล่าสุดหญิงรฐาโพธิ์งามและตุลตุลยเทพ ที่ได้เข้าพิธีมั่นและจดทะเบียนสมรสกันอย่างเรียบง่ายไม่หวือหวาณวอลดอฟแอสโทเรียกรุงเทพ เมื่อช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาโดยงานมั่นและการจดทะเบียนสมรส ก็มีเพียงแค่คนสนิทในครอบครัวและเพื่อนสนิทที่ได้เดินทางมาร่วมเป็นสักขีพยานรักในครั้งนี้ ส่วนงานฉลองมงคลสมรสของทั้งคู่ก็ยังคงเป็นในธีมดิสนีย์ ล่าสุดเมื่อเช้าวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม หกห้า หญิงรฐาได้จูงมือเจ้าบ่าว ตุลตุลยเทพ จัดงานฉลองวิวาห์สุดหวานชื่นเจ้าสาวอยู่ในชุดไทยเหมือนหลุดออกมาจากวรรณคดีมากเพราะสวยหวานมาก โดยมีแขกที่สนิทมาเป็นพยานรักให้กับทั้งคู่ และทางทีมงานจะพาไปส่องแม่เจ้าสาว บอกได้คำเดียวเลยว่าคุณแม่สวยมากกบใดๆคือแม่น้อยโพธิ์งาม ในวัย หกสิบหก ปีในงานแต่งของลูกสาวหญิงรฐาแม่น้อยสวยมากเสกหน้าโดยน้องฉัตร แม่น้อยสวยมาตั้งแต่ตอนเป็นสาวๆจนถึงตอนนี้ก็สวยสง่าสมวัย